สวัสดีครับ กลับมาต่อกันนะครับผมอีกหนึ่งคลิปครับ สาระดีๆเกี่ยวกับเครื่องเสียง by HiFi Tower นะครับผมต้องบอกว่าความเดิมจากตอนที่แล้วครับ เมื่อวานนี้ฮะลงคลิปไปนะฮะว่าลำโพงเล็กลำโพงใหญ่แอมวัตต์เยอะแอมวัตต์น้อยนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเสียงดังเบานะอยู่ที่ volume อย่างที่บอกไป ทีนี้ก็มีคนถามเข้ามาครับว่าแล้วอย่างนี้จะไปเล่นลำโพงใหญ่ทำไมนะคืออย่างที่บอกไปว่าหรือต้องไปเล่นแอมวัตต์สูงทำไมนะอย่างที่บอกไปนะครับอันดับแรกเราต้องทำความเข้าใจก่อนลำโพงเล็กลำโพงใหญ่เนี่ยดังเบาไม่เกี่ยวแอมวัตต์เยอะวัตต์เยอะวัตต์น้อย ความดังเบาไม่เกี่ยว แต่สิ่งที่เราฟังสำหรับคนเล่นเครื่องเสียงนะครับไม่ใช่ความดังนะเสียงดังไม่ใช่เสียงดีไม่ได้เท่ากับเสียงดีนะเสียงที่เราฟังที่บอกว่าดีคือ richment ความอิ่มบรรยากาศน้ำเสียงรายละเอียดโฟกัสการถ่ายทอดนะครับผมซึ่งถามว่าลำโพงใหญ่จะดีกว่าไหมนะวันนี้ต้องบอกว่าวันนี้จะมาโฟกัสกันที่ลำโพงก่อนนะเดี๋ยวขอพักแอมไว้ก่อนวันนี้เหลือแอมตัวเดียวแล้วนะ Audio Lab 9000A ตัวนี้ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นตัวลองทดสอบนะวันนี้จะให้มาลองเปรียบเทียบกันว่าลำโพงเล็กกับลำโพงใหญ่ในความดังของแอมที่เราตั้ง volume gain volume ไว้เท่ากันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับผมซึ่งอธิบายกันง่ายๆก่อนนะถ้าลำโพงในตระกูลเดียวกันแล้วอย่างเจ้า2ตัวนี้ Wharfedale Super Denton นะที่เป็นตัว Bookshelf แล้วก็เจ้าตัว Linton ที่เป็นพี่ใหญ่เนี่ย แน่นอนว่าด้วยไซส์ของเขา crossover ครับมันจะตัดความถี่เนี่ยให้ตัวใหญ่เนี่ยทำงานความถี่ได้กว้างกว่าย่านที่ลึกเนี่ยย่านเบสเนี่ยครับมันจะตอบสนองได้มากกว่าในขณะที่ลำโพงตัวเล็กเนี่ยก็จะตอบสนองย่านความถี่ที่เป็นเบสย่านลึกๆเนี่ยต้องบอกว่า crossover เขาจะตัดให้มันสั้นหน่อยเพราะว่าด้วย body ด้วยขนาดของเขานะครับผมแล้วก็การปั๊มอากาศแน่นอนว่าด้วย body ที่มันเล็กกว่าลงมานะฮะการผลักอากาศของเขาก็จะทำให้ปริมาณของเบสเนี่ยน้อยกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวจะให้ลองทดสอบกันนะฮะลองทดสอบกันก่อนว่าความแตกต่างระหว่างลำโพง2คู่นี้ผมใช้คำเปรียบเทียบว่าตัวเล็กกับตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวหลังจากลองทดสอบเสร็จนะครับจะมา อธิบายกันอีกรอบหนึ่งว่าแล้วมันต่างกันยังไงแล้วอะไรดีกว่านะครับผมอ่ะมาลองฟังกันเดี๋ยวเราเอาเพลงทดสอบเพลงเดียวกันนะอันนี้ มาลองทดสอบวันนี้เรายังคงใช้สตรีมมิ่งนะครับผมของเจ้าตัว Audio Lab 7000A นะฮะขอโทษ 7000N นะครับผมเป็น Music Streamer นะครับผมแล้วก็ เล่นผ่านตัว Audio Lab 9000A เป็นแอมเดี๋ยวจะเริ่มต้นที่เจ้าตัว Wharfedale Linton คู่นี้ก่อนเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยแอมตัวนี้ต่อกับลำโพงคู่นี้ไว้อยู่แล้วอ่ะมาดูกันนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเลือกเพลงนิดนึงเนาะ ตึ๊ดตึ๊ดอัลบั้ม โอเค ลองฟังกันดูครับ
บทชีวิต คือบทละครที่สวรรค์กำหนด ในบทที่เหี้ยมโหด เฝ้าโทษตัวเอง ก่อนจากหากได้ลา ปัญหาฉันคงทุเลา เพียงได้สบตาทุกคงบรรเทา คำว่ารักคงยังไม่พอ เธอคงไม่รับฟัง รักคงยังไม่พอ แต่อยากจะขอ ได้พบได้พูดให้เธอเข้าใจ ให้รู้ในใจยังรักเธออยู่ แต่กลัวจะซ้ำเติมทุกข์ให้เธอเจ็บช้ำ เพราะรักคงยังไม่พอ หมดความหมาย แต่บทแสดงยังหายใจอยู่ ถูกคนลบ
เอาเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ลองฟังเจ้าตัว Super Denton ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะ ผมแค่สลับสายลำโพงเฉยๆนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองกันด้วยความดังจากตัวแอมเนี่ย volume เท่าเดิมนะครับผมว่าความแตกต่างของเขาเป็นยังไง สิ่งที่เราอยากจะฟังที่บอกว่าเราไม่ได้สนใจเรื่องความดังนะว่าตัวไหนดังมากดังน้อยตอนนี้จริงๆเลเวลควรจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่า ความแตกต่างของคุณภาพเสียงเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาลองฟังกันครับ track เดิมเลยนะฮะเอาเวลาเท่าๆเดิมใกล้ๆเคียงกัน
บทชีวิต คือบทละครที่สวรรค์กำหนด ในบทที่เหี้ยมโหด เฝ้าโทษตัวเอง ก่อนจากหากได้ลา ปัญหาฉันคงทุเลา เพียงได้สบตาทุกคงบรรเทา คำว่ารักค ยังไม่พอ เธอคงไม่รับฟัง รักคงยังไม่พอ แต่อยากจะขอ ได้พบได้พูดให้เธอเข้าใจ ให้รู้ในใจยังรักเธออยู่ แต่กลัวจะซ้ำเติมทุกข์ให้เธอเจ็บช้ำ เพราะรักคงยังไม่พอ หมดความหมาย แสดงยังหายใจอยู่
ประมาณนี้เลยนะครับผมอยากให้ฟังเนี่ยระยะเวลาไล่ๆกันนะสิ่งที่สัมผัสได้นะครับผมที่บอกความดังเบาเนี่ยตอนนี้ผมว่าพอๆกันเลยไม่ได้แตกต่างกันเลยเพราะว่าแน่นอนคือเราไม่ได้ปรับ volume ที่ตัวแอมป์นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างครับเหมือนในช่วงแรกที่บอกไปลำโพงตัวใหญ่เนี่ยเจ้าตัวลินตันครับจะรู้สึกว่าที่ให้ฟังจนถึงตอนก่อนเข้ามา pause เพลงเนี่ยคือเพื่อจะให้ฟังช่วงที่กลองลงเบสลงเราจะรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยบรรยากาศความอบอวลเนื้อเสียงของเบสเนี่ยมีน้ำหนักมีความมีเขาเรียกว่ามีมวลเสียงมีเนื้อเสียงที่อิ่มฉ่ำแล้วมี body กว่าในขณะที่ย่านกลางก็จะเปิดกว้างกว่าเพราะว่า crossover ที่ตัดลงมาได้ลึกกว่าเนี่ยครับมันจะเป็นการลดภาระการทำงานของแต่ละย่านให้มีความเคลียร์ความสะอาดมากขึ้นนะในขณะที่ย่านแหลมอาจจะไม่ได้ทิ้งกันนักนะครับผมอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความแตกต่างนะความแตกต่างระหว่างเจ้า2ตัวนี้ซึ่งถ้าบอกว่าตั้งแต่ตอนช่วงขึ้น intro เราจะอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเจ้าตัวเล็กเนี่ยจะรู้สึกว่าเสียงมันลอยเสียงมันเปิดโปร่งกว่าแน่นอนว่าด้วยความถี่ต่ำที่มันไม่มากลบนะครับผมซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าความแตกต่างก็คืออย่างที่บอกไปครับช่วงความถี่ของสูงเนี่ย2ตัวนี้ทำงานได้เท่ากันที่ 20,000 เฮิรตซ์นะ 20K ในขณะที่ ความถี่ต่ำเนี่ย2ตัวนี้จะมี dynamic ที่ต่างกันอยู่การตอบสนองความถี่ต่ำที่แตกต่างกันอยู่ซึ่งเจ้าตัวใหญ่ก็จะตอบสนองได้มากกว่านะทีนี้อีกประเด็นหนึ่งพอฟังอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บ ผมว่าเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นก็ลำโพงใหญ่ดีกว่าสิ ลำโพงใหญ่น่าจะ แน่นอนสิเขาตอบสนองได้กว้างกว่ามันต้องดีกว่าใช่ไหมในแง่ของเชิงการตอบสนองครับแน่นอนว่าเขาดีกว่านะครับแต่ว่าโดยองค์ประกอบครับเราต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องของการ matching การที่ความถี่ต่ำการตอบสนองได้มากกว่าเนี่ยมันมีหน้าที่ทำอะไรนะทำไมถ้ามันดีกว่าแล้วผู้ผลิตออกตัวเล็กมาทำไมนะก็ต้องบอกว่าสำหรับขนาดของลำโพงครับมันจะจริงๆคือความเหมาะสมคือขนาดของห้องนะอย่างยกตัวอย่างเช่นห้องเนี้ยที่เรากำลังใช้งานอยู่เนี่ยเป็นห้องขนาด4x6 นะครับผมเป็นห้องทดสอบของทาง HiFi Tower ซึ่งห้องขนาดเนี้ยรับความถี่ของลำโพงไซส์อย่างเงี้ยได้สบายๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะฟังแล้วพอดีมีพูดง่ายๆว่าไม่มีความล้นไม่มีความ อึดอัด ในขณะที่ถ้าคุณเป็นห้องเล็กนะยกตัวอย่างเช่นอาจจะ3x3 3x4 อย่างเงี้ยนะผมบอกเลยว่าความถี่ที่มันตอบสนองเพิ่มเติมขึ้นมาได้กว้างกว่าขึ้นมาตรงนี้ถ้าห้องเล็กไม่สามารถควบคุมเบสได้จะเกิดอาการที่เขาเรียกว่าเบสล้นเบสอื้อนะมีเขาเรียกว่า เสียงหึ่งการตอบสนองเนี่ย room mode มันจะเกิดขึ้นในช่วงของย่านความถี่ต่ำก็จะฟังให้รู้สึกว่าความสงัดความนิ่งพวกนี้โฟกัสมันหายไปลำโพงเล็กก็จะเหมาะกับไซส์ห้องประมาณนั้นมากกว่านะอยากให้พิจารณากันด้วยอย่าลืมในจุดนี้นะครับผมทั้งใช้คำว่า 2 ตัวนี้ดีด้อยอาจจะไม่ได้ทิ้งกันละคือ การเลือกขนาดของลำโพง matching เลือกให้ตรงกับขนาดของตัวห้องเพื่อการใช้งานที่สมบูรณ์ครับนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาว่ากันต่อที่ตัวของแอมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ